สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในเรื่องของ การ crop รูปนะครับที่มีขนาดเท่ากันนะครับ crop รูปให้มีขนาดเท่ากันโดยใช้วิธี คีย์ลัดนะครับทีนี้เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันขั้นแรกเราเปิดโปรแกรมนะครับ ACDSee มาครับ เราเข้าไปที่รูปนะครับ เลือกนะครับว่าเราจะ มานะครับนี่เป็นไฟล์ของ1ไฟล์นะครับเราจะมา crop กันทั้งหมดนี้เลยให้มีขนาดเท่าเทียมกันนะครับ วิธีการเราเข้าไปที่ process ครับปุ่มนี้นะครับ process มาดูครับเราก็จะมีนะครับตัวอย่างมากมายนะครับซึ่งเราสแกนไว้แล้วแต่ปรากฏว่า ตัวของ ขนาดนะครับเรายัง ทำการ crop ไม่ได้นะครับแล้วก็มา ดูครับที่บริเวณนี้นะครับแถบเมนูด้านซ้ายนะครับสำคัญมากเลยเรามาที่ตัวคำว่า geometry ครับ คลิกเข้าไป นะครับ ด้านล่างนะครับจะมีคำว่า crop อยู่นะครับเราจะทำการเซตนะครับด้วยระบบของการ crop ที่มีขนาดเท่ากัน นะครับ มาดูกันครับเราก็ทำการเลือกนะครับขยายขนาด นะครับ ไปไม่ได้แบบนี้นะครับแสดงว่าตัวนี้ ยังล็อกอยู่นะครับเราก็คลิกออกมานะครับ แล้วกลับเข้าไปแก้ไขครั้งหนึ่งทีนี้เราแก้ได้แล้วนะครับ นี่เราก็ทำการ crop แล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำให้รูปอื่นนะครับรูปอื่นๆทั้งหมดนี้นะครับมีขนาดเท่าเทียมแบบนี้เลยนะครับ เราก็ทำการ setting นะครับมาที่รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ทำการ save นะครับ preset save preset นะครับ เราก็กดอะไรก็ได้ครับอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกดเลข0ก็ได้ครับขออนุญาตเริ่มที่0นะครับ แล้วเรากด ตอบโอเคมานะครับ เท่านี้ครับแล้วเราก็จะมาเริ่มทีละรูปกันเลยนะครับทีนี้เราไม่ว่าจะ crop รูปไหนนะครับก็จะกลายเป็นนะครับขนาดนี้เท่ากันหมดนะครับมาดูกันครับ ก็ลองเลือกหนึ่งรูปนะครับ มาครับคลิกที่เฟืองนะครับกด0 crop แล้วนะครับ ทีนี้เราจะคลิกแค่เป็นทุกรูปเลยเอาคีย์ลัดใกล้ๆเลยนะครับก็มาดูตรงนี้ครับ ลูกศรด้านนี้นะครับเอาไปทางซ้ายก่อนนะครับ กดครับกด0ครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆนะครับ คลิกลูกศรไปกดศูนย์ไปนะครับคลิกที่เฟืองกดศูนย์ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาดูกัน เห็นไหมครับขนาดจะเท่ากันหมด นะครับ มาดูด้านต่อไปครับ กดศูนย์ครับ ทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับ มีเท่านี้เองนะฮะจนกระทั่งครบทุก ไฟล์ครบทุกรูปนะครับ ครบทุกรูป ครับจะสังเกตนะครับว่า รูปนั้นนะครับถูก ครอบด้วย ขนาดต่างๆขนาดที่เท่ากันนะครับ โอเคไหมครับ ทำให้เสร็จเลยก็ได้ครับสำหรับเล่มนี้นะฮะ ครบยังเอ่ย น่าจะยังใกล้เสร็จละรอแป๊บหนึ่งครับ ทำไปเรื่อยๆจนครบนะฮะ จะรัดมากนะครับ บางคนบอกว่า ครอบรูปแล้วเอ๊ะทำไมไม่เท่ากันสักทีนะครับนี่เป็นวิธี หนึ่งที่จะทำให้การครอบรูปนะครับเท่ากันทุกรูป นะครับ เสร็จยังเลย ยังนะครับ จะทำจนครบครับ เมื่อทำครบเสร็จแล้วนะครับเมื่อทำครบเสร็จแล้ว นะครับเราก็ กดอีกปุ่มหนึ่งนะครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นหมดเลยนะครับ เราก็จะทำการนะครับกดปุ่มดันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยได้ทุกอันเลยนะครับครอบมาเท่ากันหมดเรากดปุ่มครับดัน นะครับอันนี้ครับเสร็จแล้วนะฮะ ทุกอันนะครับถูก กำหนดขนาดนะครับเท่ากันหมดเลยนะฮะ แล้วถ้าเราจะกลับรูปนะครับก็กด Ctrl A นะครับ Ctrl แล้วก็ A นะครับแล้วก็ นะครับ rotate มันนะครับ เท่านี้ครับสำหรับการที่จะครอบรูปนะให้มีขนาดเท่ากันจริงๆจะครอบรูปนะครับ ตัวรูปนั้นจะอยู่ด้านใดก็ได้นะครับไม่สำคัญนะครับอยู่ที่เราตั้งค่านะครับกำหนดขนาดตัวครอบแล้วก็ เซฟให้เรียบร้อยครับก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับในกระบวนการทั้งหมด นะครับ เอาละครับก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันนะครับในส่วนของการครอบรูปนะครับที่มีขนาดให้ท่านมีขนาดเท่ากันนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ